สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ Honda crv Gen สาม นะครับ เราจะเห็นว่า Honda crv ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ มี control พวงมาลัยด้วยนะครับ คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะฮะ ระบบ Android แบบนี้ฮะ มองผ่านรูปประคำไปเลยนะครับ ติดตั้งกล้องถอยด้วยนะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นนะฮะ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ออกแบบตรงรุ่นนะฮะ ทั้งกรอบนะครับ หน้าจอรวมถึงชุดสายชุดปลั๊กด้วยนะฮะ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ จากแก๊งไม่อาบน้ำนะครับ รถติดไฟแดงอาจจะมีการเบิ้ลกันบ้างนะฮะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ เข้าหน้าจอนะฮะ นี่ฮะ แบบนี้เลยครับ แบบนี้ฮะ หน้าจอแอปพลิเคชันครับ แบบนี้ สวยๆนะฮะ ฟีเจอร์ล้ำๆแบบนี้ครับ มาดูกันนะครับว่าการเรียกดูกล้องหน้าทำยังไง เรียกดูกล้องหน้าผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Traffic Safety นะฮะ แบบนี้ฮะ เราจะเห็นรถ Alphard นะครับ จอดอยู่ด้านหน้านะครับ กล้องตัวนี้แสดงผลนะครับ กล้องที่เราติดตั้งมาตัวนี้ฮะ แสดงผลเลยนะครับ ตั้งค่าผ่านหน้าจอได้เลยครับ แบบนี้ฮะ การเรียกดูนะครับ เรียกดูผ่านไฟล์นะครับ ตัวนี้ มาดูนะฮะ ดูแฟ้มนะครับ เปิดแฟ้มเราจะเห็นว่ามีลายนะครับ ลายก็คือลายเส้นของมันนะฮะ กดฮะ จะเห็นทั้งภาพและเสียงเลย อันนี้เมื่อกี้นี้อยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือภาพนะครับที่มีการบันทึกอยู่ใน memory นะฮะของของการ์ดนะครับ ตัวนี้จะมี memory เก็บไว้ด้วยนะฮะตัวการ์ด แบบนี้ฮะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
เนี่ยได้ยินนะฮะแบบนี้ฮะ
ณ วัดดงเหล็กหมู่ที่หนึ่งตำบลดงเหล็กอำเภอเมืองจังหวัด
แบบนี้นะครับ หยุดได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ หา back แป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ back อยู่ด้านบนนะครับ ให้เข้ามาดูอย่างนี้นะครับ สมมุติเราเข้ามาดูนะฮะ back อยู่ตรงนี้นะฮะ อาจจะซ่อนอยู่ นี่ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับการเรียกดูนะครับ ตัวกล้องนะฮะ แล้วก็ back ตรงนี้ฮะ ออกไปจากฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ช่องแต่งรถของน้าก็ชื่อเดียวกันเลยครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ กดเข้าไปครับ กดติดตามไว้ กด Subscribe ได้นะครับ แบบนี้ฮะน้ามีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันเลยนะครับ เข้ามารับชมกันได้นะฮะแบบนี้ อ่า แบบนี้นะฮะ กดขยายหน้าจอดูความชัดของภาพนะฮะ โอ้โห สวยจัดครับ สวยจัด ในขณะที่เล่นอยู่นี่ก็สามารถเข้ากล้องถอยได้นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจ inbox ได้เลยนะครับ สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ